สำหรับนะครับวันเสาร์นะที่ 31 นะครับมกราคมครับก็เป็นวันสุดท้ายนะครับของเดือนมกราแล้วนะครับ และวันนี้นะครับร้อนครับก็ได้จัดนะครับฟุตบอลครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับมาให้กับพี่ๆนะครับท่านผู้ชมที่จะมาวิเคราะห์นะครับให้กับพี่ๆท่านผู้ชมนะครับได้รับชมรับฟังกันนะครับก็จัดกันมาถึง 4 คู่นะครับและในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี้ครับ4คู่ที่ได้หยิบยกมาครับจะมีคู่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคู่แรกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านลีดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านอาร์เซนอลนะครับส่วนทางด้านคู่ที่2ครับที่จัดมาให้นะครับเป็นคู่พระเอกนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนิวคาสเซิลนะครับและคู่ที่ 3 ก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านไบรตันนะครับพบกับทางด้านเอเวอร์ตันครับส่วนคู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายเลยนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเวสต์แฮมนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี้นะครับเดี๋ยวหลอนครับจะพามานะครับวิเคราะห์ครับเจาะลึกนะครับสถิติและฟอร์มการเล่นนะครับของทางด้านครับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับที่เป็นคู่ระหว่างทางด้านลีดยูไนเต็ดพบกับทางด้านอาร์เซนอลนะที่ทำการแข่งขันกันครับในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับสำหรับคู่นี้เองนะครับทางด้านตลาดนะครับเปิดมาอยู่ที่ 1.00 ครับ rate นะครับจะแข็งตึงนะครับไปฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับอยู่ที่ 0.98 นะส่วนเจ้าบ้านนะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางด้านตลาดนะครับที่มองมานะครับหรือว่าเปิดมานะครับอยู่ที่ 1.00 ครับ rate นะครับจะแข็งตึงนะครับไปฝั่งเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านลีดยูไนเต็ดครับอยู่ที่ 0.92 ครับส่วนนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลก็อยู่ที่ 0.98 ครับและทางด้านนะครับ1คูณ2ครับหรือว่าตามผลเสมอที่เปิดมาอยู่ที่ 3.76 ครับ rate ตรงนี้นะครับจะแข็งตึงไปฝั่งนะผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลซะมากกว่าเลยนะครับอยู่ที่ 1.53 ครับส่วนเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านลีดนะอยู่ที่ 5.50 นะครับและสำหรับคู่นี้นะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เป็นทางด้านนะผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่อยู่หัวตารางนะครับก็อยู่อันดับที่1นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 23 นัดนะครับชนะ 15 นะครับเสมอ 5 แพ้ไป 3 ครับมีอยู่ 50 คะแนนนะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านลีดยูไนเต็ดนะครับก็อยู่อันดับที่ 16 นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 23 นัดนะครับชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ไป 9 มีอยู่ 26 คะแนนเท่านั้นเองนะครับและสำหรับนะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดนะครับก็ตั้งแต่ปี 2021 ถึงปี 2025 นะครับและนัดล่าสุดเองเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับที่เปิดบ้านนะครับต้อนรับทางด้านลีดนะครับก็ได้ถล่มลีดไปถึง 5 ประตูต่อ 0นะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านลีดก็ชนะอยู่ที่ 4 ประตูต่อ 1 นะครับ ก็ถือว่านะครับ Head to Head ในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดตรงนี้ครับรวมๆนะครับจะเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะที่ทำได้ดีกว่าที่เก็บชัยชนะได้ถึง 5 นัดรวดเลยนะครับและส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับใน 10 นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านลีดนะครับผลงานนะครับ10 นัดล่าสุดตรงนี้ก็ออกมาที่พอใช้ได้นะครับเก็บชัยชนะได้3ครับเสมอนะครับไป 6 นะครับและพ่ายแพ้ไปเพียงแค่ 1 เท่านั้นนะครับและนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านลีดนะครับบุกไปเยือนเอเวอร์ตันครับก็ได้เสมอกันนะที่1ประตูต่อ1นะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านลีดนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านฟูลแลมก็เอาชนะมาที่1ประตูต่อ0นะครับและก่อนหน้านี้นะฮะก็เป็นทางด้านลีดนะครับบุกไปเยือนทางด้านครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะฮะก็ได้เอาชนะมาที่3ประตูต่อ1นะครับแต่ก็ถือว่านะครับผลงานนะครับของทางด้านลีดเองนะครับใน 10 นัดล่าสุดตรงนี้ก็ถือว่าออกมาที่พอใช้ได้และ3นัดล่าสุดของทางด้านลีดนะครับก็ถือว่า ดูดีนะครับที่เก็บชนะได้2นะครับและเสมอไป1นะครับและไม่พ่ายแพ้เลยนะครับและส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับของฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับใน10นัดล่าสุดตรงนี้นะครับก็ถือว่านะครับออกมาที่ดูดีเกือบ very good เลยนะครับก็เก็บชัยชนะนะครับมาได้7นะครับเสมอ2นะครับพ่ายแพ้ไปเพียงแค่1เท่านั้นเองนะครับและนัดล่าสุดก็เป็นทางด้านนะครับอาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับไครัตอามาตี้นะก็เฉือนชนะมาที่3-2ส่วนนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านนะครับอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้านนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับที่3-2นะครับและก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านครับอาร์เซนอลบุกไปเยือนทางด้านอินเตอร์นะครับก็ได้เอาชนะนะครับอินเตอร์มาถึง3-1นะครับก็ถือว่านะครับผลงานนะครับของทางด้านนะครับใน10นัดล่าสุดตรงนี้นะก็ถือว่านะครับทำผลงานนะครับมาได้ดีนะครับและ3นัดล่าสุดของทางด้านอาร์เซนอลนะครับก็ถือว่านะครับทำได้ดีนะที่เก็บชัยชนะได้2นะครับและพ่ายแพ้ไปเพียงแค่1เท่านั้นเองนะครับและส่วนทางด้านครับ line up 11ตัวจริงนะครับของผู้เล่นของทั้ง2ทีมนี้นะครับที่จะได้ลงเล่นครับอย่างทางด้านเจ้าบ้านนะครับลีดนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ3-5-2นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านนะครับดัลโลนะครับส่วน3สุดท้ายนะเป็นทางด้านสตรูอิกนะครับที่ยืนนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นทางด้านบอนอนะครับส่วนเซนเตอร์ท้ายนะครับก็เป็นทางด้านครับโรดอนนะครับและหน้าเป้า2ตัวคู่นี้นะที่ยืนคู่กันก็เป็นทางด้านนะครับอารันสันนะครับที่ยืนคู่กับทางด้านนะครับคาร์วอร์ดเลวินนะครับที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านลีดนะครับและส่วนทางด้านนะครับ line up 11ตัวจริงนะครับของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบ 4-3-3 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านนะครับเดวิดลายานะที่ยืนเฝ้าเสานะส่วนเซนเตอร์คู่นะเป็นทางด้านนะซาลิบานะที่ยืนคู่กับทางด้านกราเบียนะครับและ3ตัวบนวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับสกะนะที่ยืนปีกขวานะครับปีกซ้ายเป็นทางด้านทอสสานะครับและหน้าเป้านะครับก็ใช้เป็นทางด้านนะครับเกียวเกเลนะฮะที่ยืนค้ำหน้าเป้าให้กับทางด้านอาร์เซนอลนะครับและในค่ำคืนนี้นะฮะก็เป็นนะครับทางด้านนะครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 1.00 นะจาก Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะจะเป็นฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านนะครับอาร์เซนอลนะที่ดูดีกว่ามากเลยนะครับและทางด้านตลาดเองนะที่ตั้งมาอยู่ที่ 1.00 นะถึงแม้นะครับจะให้ rate แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านลีดยูไนเต็ดก็จริงนะครับแต่ทางด้าน1คูณ2หรือว่าตาผู้เสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 3.76 นะครับ rate ตรงนี้จะแข็งตึงไปฝั่งทางด้านผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลซะมากกว่านะครับและเป็นนะครับทางด้านนะผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลที่ตั้งกำแพงมาอยู่ที่ 1.00 พี่หลอคิดว่าค่ำคืนนี้นะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านอาร์เซนอลสามารถนะทะลุผ่านกำแพงนะครับที่ 1.00 นะครับตรงนี้ไปได้นะครับจาก Head to Head และฟอร์มการเล่นและทางด้านนะครับ1คูณ2เองนะจะดูดีไปทางด้านอาร์เซนอลผู้มาเยือนซะมากกว่านะครับและการแข่งขันกันนะครับใน 90 นาทีนะเป็นทางด้านนะครับอาร์เซนอลนะที่เก็บ3แต้มไปได้นะครับและเองทำประตูนะครับอย่างทางด้านลีดยูไนเต็ดได้นะครับที่2-0นะครับและส่วนทางด้านนะครับคู่ที่2นะครับก็เป็นคู่พระเอกของเรานะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านลิเวอร์พูลนะครับพบกับทางด้านนิวคาสเซิลนะครับก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาตี 3ครับสำหรับคู่นี้นะที่จัดมาเป็นคู่พระเอกนะครับก็มีกิจกรรมให้ทายผลสกอร์กันด้วยนะครับและหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทายกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้ก็สามารถนะครับคอมเมนต์นะที่ใต้ช่อง YouTube นะครับแล้วก็แคปคำตอบนะส่งคำตอบมาที่ครอบครัวของพี่หลอนะครับหรือว่าบ้านหลังคาเขียวนั่นเองครับ มาตามรายน้ำที่วิ่งอยู่บนหน้าจอของพี่ๆท่านผู้ชมกันได้เลยนะครับที่ IPL นะครับ169นะครับเข้ามาแล้วนะครับยังจะได้บทสรุปคู่เพจคู่นี้กันไปอีกด้วยครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวหลอจะพาไปดูคู่ต่อไปกันนะครับและสำหรับนะครับคู่ต่อไปนะครับก็เป็นการพบกันนะครับระหว่างทางด้านครับไบรตันครับเจ้าบ้านนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเอเวอร์ตันครับก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับและสำหรับคู่นี้นะทางด้านตลาดนะครับมองมานะครับเปิดมานะครับอยู่ที่ 0.50 นะครับ rate นะครับจะแข็งตึงนะมาทางด้านนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านไบรตันนะฮะอยู่ที่ 0.86 ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านเอเวอร์ตันครับอยู่ที่ 1.04 นะครับและทางด้านนะครับ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผู้เสมอนะที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 3.33 ครับ rate นะครับก็ให้แข็งตึงนะครับไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างทางด้านไบรตันเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่ 1.86 นะฮะส่วนฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับเอเวอร์ตันนะก็อยู่ที่ 3.78 นะครับและส่วนทางด้านนะครับอันดับตารางคะแนนนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เป็นฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านเอเวอร์ตันนะครับที่ดูดีกว่านะอยู่อันดับที่ 10 นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 23 นะชนะ 9 นะครับเสมอ 6 แพ้ไป 8 นะครับ และมีอยู่ 33 คะแนนครับส่วนนะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านไบรตันนะครับก็อยู่อันดับที่ 12 นะครับของอันดับตารางคะแนนครับแข่งไป 23 นัดชนะ 7 นะเสมอ 9 แพ้ไป 7 มีอยู่ 30 คะแนนเท่านั้นเองครับก็จะเห็นว่านะครับทางด้านนะอันดับตารางคะแนนครับหรือว่าทางด้านคะแนนเองนะจะเป็นทางด้านนะฝั่งผู้มาเยือนอย่างทางด้านเอเวอร์ตันนะที่ทำได้ดีกว่านะครับและก็เป็นทางด้านคะแนนเองนะที่ดูดีกว่ามากเลยนะครับและหากค่ำคืนนี้นะครับเจ้าบ้านนะครับไบรตันนะครับสามารถนะครับเก็บชัยชนะได้นะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะเลื่อนอันดับตารางคะแนนนะครับและคะแนนนะครับก็ยังจะสูสีกับทางด้านเอเวอร์ตันด้วยนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน5นัดล่าสุดก็ตั้งแต่ปี 2023 ถึงปี 2025 ครับและนัดล่าสุดเองก็เป็นทางด้านของเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับทางด้านไบรตันนะครับก็ได้เอาชนะมาที่2-0ครับส่วนทางด้านนะครับนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านไบรตันนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านเอเวอร์ตันก็พ่ายแพ้นะครับให้กับเอเวอร์ตันไปที่1-0นะแต่ก็ถือว่านะครับ Head to Head ในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านนะครับเอเวอร์ตันนะที่ทำได้ดีกว่านะที่เก็บชัยชนะได้ 2 เสมอ2นะครับและพ่ายแพ้ไปเพียงแค่1นะครับและนัดล่าสุดของทางด้านเอเวอร์ตันเองก็ถือว่าทำได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ทางด้านนะครับผลงานครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านไบรตันครับผลงาน 10 นัดล่าสุดตรงนี้ก็ออกมาที่จะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่2นะครับเสมอนะครับไป5นะครับและพ่ายแพ้นะครับไป3นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านไบรตันนะที่บุกไปเยือนทางด้านฟูลแลมแล้วก็พ่ายแพ้ให้กับฟูลแลมไปที่2-1นะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านไบรตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับบอร์นมัธนะครับก็ได้เสมอนะที่1-1ครับและนัดก่อนหน้านี้นะครับเป็นทางด้านไบรตันครับบุกไปเยือนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ได้เก็บชัยชนะมานะครับที่2-1นะครับแต่ก็ถือว่านะครับ ผลงานใน10นัดล่าสุดของทางด้านไบรตันเองนะครับก็ออกมาที่จะย่ำแย่เลยนะครับที่เก็บชัยชนะได้เพียงแค่2เท่านั้นนะครับใน10นัดนะครับส่วนทางด้านนะครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับผลงานนะครับอย่างทางด้านเอเวอร์ตันนะครับใน10นัดล่าสุดตรงนี้ก็ออกมานะครับที่ดูไม่ค่อยดีนะครับก็คือย่ำแย่เช่นเดียวกันครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่3ครับเสมอ3ครับและพ่ายแพ้นะครับไป ถึง 4 นะครับและนัดล่าสุดเองนะครับเป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะเปิดบ้านต้อนรับทางด้านลีดนะก็ได้จบเกมนะเสมอกันไปที่1-1นะครับส่วนนัดรองมาก็เป็นทางด้านนะครับเอเวอร์ตันครับบุกไปเยือนทางด้านครับแอสตันวิลล่านะครับก็ได้เอาชนะมาที่1-0นะครับและก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านซันเดอร์แลนด์ครับก็ได้พ่ายแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์ไปที่2-1นะครับก็ถือว่านะครับผลงานของทางด้านเอเวอร์ตันเองนะก็ถือว่าออกมาที่ดูไม่ค่อยดีนะแต่ดูดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านไบรตันเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับส่วนทางด้านนะครับ line up 11ตัวจริงครับผู้เล่นนะที่จะได้ลงเล่นนะครับในค่ำคืนนี้ของทั้งสองทีมนี้นะครับอย่างทางด้านเจ้าบ้านครับไบรตันครับวันนี้ก็จัดมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะครับเป็นทางด้านนะครับ เวอร์บุกเกนนะฮะที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะครับก็เป็นทางด้านดังนะครับที่ยืนคู่กับทางด้านนะครับเวนเฮดเคนะครับและ3ตัวบนก็เป็นทางด้านไมโตมานะฮะที่ยืนนะครับปีกซ้ายนะครับปีกขวาเป็นทางด้านครับมินเท่นะครับและ กลางลูกนะครับก็ใช้เป็นทางด้านลัตเตอร์นะครับส่วนหน้าเป้าครับเป็นทางด้านเวลเบกนะฮะที่ยิงเข้าหน้าเป้าให้กับทางด้านนะครับไบรตันนะครับและส่วนทางด้านครับ line up 11ตัวจริงนะครับของฝั่งผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเอเวอร์ตันครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับเช่นเดียวกับทางด้านครับไบรตันครับวันนี้นะครับก็ใช้ผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านปิกฟอร์ดนะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะครับก็เป็นทางด้านทาคอฟสกี้นะฮะที่ยืนคู่กับทางด้านนะครับโอไบรอันนะครับและ3ตัวบนครับเป็นทางด้านเอ็นดีเยนะฮะที่ยืนนะครับปีกขวาปีกซ้ายเป็นทางด้านแม็กนิลนะครับและกลางลูกนะครับใช้เป็นทางด้านนะครับอาร์มสตรองนะครับส่วนหน้าเป้านะครับใช้เป็นทางด้านเบลลี่นะฮะที่ยืนคาหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านไบรตันนะที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 0.50 นะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับจาก Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับและฟอร์มการเล่นนะครับของทั้งสองทีมนี้นะครับ Head to Head ในการพบปะกันนะจะเป็นทางด้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับและนัดล่าสุดของทางด้านเอเวอร์ตันก็ถือว่าทำได้ดีที่เอาชนะไบรตันมาที่2-0ครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะครับก็ออกมานะครับที่เป็นทางด้านผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับเอเวอร์ตันนะครับดูดี กว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับและทางด้านตลาดนะที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 0.50 นะครับก็ให้เหรียญครับแข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านไบรตันนะครับและ1คูณ2นะครับหรือว่าอัตราผลเสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 3.33 ครับเหรียญตรงนี้นะก็ให้แข็งตึงนะไปทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะครับไบรตันเช่นเดียวกันนะครับและในค่ำคืนนี้เองนะครับที่เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 0.50 นะครับจาก Head to Head หรือว่าที่พี่หลอนครับวิเคราะห์มาทั้งหมดนะพี่หลอนคิดว่านะครับเจ้าบ้านนะครับไบรตันนะครับสามารถนะครับทะลุผ่านกำแพงนะครับที่ 0.50 ตรงนี้ไปได้นะครับและยังสามารถเก็บ3แต้มไปได้และยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านนะครับเอเวอร์ตันได้อีกนะครับที่2-1นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายนะครับที่เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเชลซีนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเวสต์แฮมนะครับก็ทำการแข่งขันกันนะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับและสำหรับคู่นี้เองนะฮะทางด้านตลาดนะที่เปิดมานะครับอยู่ที่ 1.00 ครับ rate นะครับให้แข็งตึงนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านนะเชลซีนะครับอยู่ที่ 0.85 นะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างทางด้านเวสต์แฮมนะครับก็อยู่ที่ 1.05 ครับและทางด้านครับ1คูณ2ครับหรือว่าตาผู้เสมอนะที่เปิดมาอยู่ที่ 4.25 เลทก็ให้แข็งตึงเหมือนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเชลซีเช่นเดียวกันครับอยู่ที่ 1.47 นะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอยู่ที่ 5.30 นะครับส่วนอันดับตารางคะแนนนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะครับอย่างทางด้านเชลซีนะอันดับที่ดูดีกว่านะครับอยู่อันดับที่5นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 23 นัดนะชนะ 10 เสมอ 7 แพ้ไป 6 มีอยู่ 37 คะแนนนะครับส่วนฝั่งนะครับของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านเวสต์แฮมนะครับก็อยู่อันดับที่ 18 นะครับของอันดับตารางคะแนนนะครับแข่งไป 23 นัดชนะ 5 เสมอ 5 แพ้ไป 13 มีอยู่ 20 คะแนนเท่านั้นนะครับก็จะเห็นว่าครับอันดับตารางคะแนนเองครับและทางด้านคะแนนนะจะเป็นทางด้านครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านเชลซีนะที่ดูดีกว่ามากเลยนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ Head to Head นะครับในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดครับก็ตั้งแต่นะครับปี 2023 นะถึงปี 2025 นะครับและ 5 นัดล่าสุดนี้นะครับก็เป็นทางด้านเชลซีนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับเก็บชัยชนะทำมาได้ 4 นะครับและพ่ายแพ้นะครับให้กับทางด้านเวสต์แฮมไปเพียงแค่ 1 เท่านั้นนะครับและนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านเชลซีนะครับบุกไปเยือนทางด้านเวสต์แฮมนะก็ได้ถล่มเวสต์แฮมไปถึงนะครับถึง 5-1 นะครับส่วนนัดรองลงมานะครับก็เป็นทางด้านเชลซีนะเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเวสต์แฮมก็เฉือนชนะมาที่2-1 ก็ถือว่านะครับ Head to Head ในการพบปะกันนะครับใน 5 นัดล่าสุดตรงนี้จะเป็นทางด้านเชลซีที่ดูดีกว่ามากเลยนะครับและส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับใน 10 นัดล่าสุดนะครับของทางด้านเจ้าบ้านนะครับเชลซีนะครับก็ถือว่านะครับผลงานตรงนี้นะครับออกมานะครับที่ค่อนข้างนะครับดูดีพอใช้ได้เลยนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 5 เสมอ2นะครับพ่ายแพ้ไปเพียงแค่ 3 เท่านั้นนะครับและนัดล่าสุดนะเป็นทางด้านเชลซีนะครับบุกไปเยือนทางด้านนาโปลีนะฮะก็ได้เอาชนะมาที่3-2ครับส่วนนัดรองลงมาครับก็เป็นทางด้านครับเชลซีนะบุกไปเยือนทางด้านคริสตัลพาเลซนะก็กดคริสตัลพาเลซไปที่3-1นะครับและนัดก่อนหน้านี้นะครับเป็นทางด้านนะครับเชลซีนะครับที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับปาโฟสนะครับก็ได้นะครับเอาชนะปาโฟสมาครับที่1-0นะครับก็ถือว่านะครับผลงานของทางด้านนะครับเชลซีเองครับใน10นัดล่าสุดก็ถือว่าดูดีพอใช้ได้และ3นัดล่าสุดของทางด้านเชลซีนะครับก็ดูดีเลยนะครับที่ชนะติดต่อถึง3นัดรวดนะครับและส่วนทางด้านนะครับผลงานนะครับใน10นัดล่าสุดนะครับของฝั่งนะครับผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านนะครับเวสต์แฮมนะครับก็ถือว่านะครับผลงานตรงนี้นะครับออกมานะครับดูไม่ค่อยจะดีเลยนะครับก็เกือบย่ำแย่เลยก็ว่าได้นะครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่3เท่านั้นเองนะครับและเสมอไป2นะครับพ่ายแพ้ไปถึง5นัดนะครับและนัดล่าสุดนะเป็นทางด้านเวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านต้อนรับทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับก็ถล่มซันเดอร์แลนด์ไปถึง3-1นะส่วนนัดรองลงมาก็เป็นทางด้านเวสต์แฮมนะครับบุกไปเยือนทางด้านท็อตแนมสเปอร์นะครับก็เฉือนชนะมาที่2-1นะครับและก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นทางด้านนะครับเวสต์แฮมนะที่เปิดบ้านต้อนรับทางด้านนะครับ QPR นะครับก็ได้เอาชนะมานะครับที่2-1นะก็ถือว่านะครับผลงานนะครับของทางด้านนะครับเวสต์แฮมเองนะครับใน10นัดล่าสุดตรงนี้ก็ถือว่าออกมาที่จะย่ำแย่เลยนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับ line up 11ตัวจริงนะครับผู้เล่นนะที่จะได้ลงเล่นนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับอย่างทางด้านนะครับเจ้าบ้านเชลซีนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านโรเบิร์ตซันเชสนะฮะที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะเป็นทางด้านนะครับบาเดเซลนะฮะที่ยืนคู่กับทางด้านนัสซาโลบานะครับและ3ตัวบนนะครับกลางรุกวันนี้ก็เป็นทางด้านนะครับกานาชอนะครับที่ยืนนะครับปีกซ้ายนะครับปีกขวาเป็นทางด้านนะครับเนโต้นะครับและ กลางรุกนะครับก็เป็นทางด้านนะครับโคพาเมอร์นะครับส่วนหน้าเป้านะครับใช้เป็นทางด้านนะครับโจอัลเปโดนะที่ยิงข้ามหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านเชลซีนะครับและส่วนทางด้านนะครับ line up 11ตัวจริงนะครับของทางด้านนะครับผู้มาเยือนอย่างทางด้านเวสต์แฮมนะครับวันนี้ก็จัดมาในระบบนะครับ 4-2-3-1 นะครับวันนี้ก็ใช้ผู้รักษาประตูนะเป็นทางด้านนะครับแอลลี่โอลานะครับที่ยืนเฝ้าเสานะครับส่วนเซนเตอร์คู่นะครับเป็นทางด้านนะครับมัฟโลปโนนะฮะที่ยืนคู่กับทางด้านนะครับโทดิโบนะครับส่วน 3 ตัวบนนะครับเป็นทางด้านครับโบเว่นะที่ยืนนะครับปีกขวานะครับปีกซ้ายเป็นทางด้านนะครับซัมเมอร์วิลนะครับและกลางรุกนะใช้เป็นทางด้านปาโปรนะครับส่วนหน้าเป้านะครับใช้เป็นทางด้านนะครับคาสเตลาโนนะครับที่ยิงคาหน้าเป้านะครับให้กับทางด้านครับเวสต์แฮมนะครับและสำหรับคู่นี้นะครับในค่ำคืนนี้นะก็เป็นทางด้านนะครับเจ้าบ้านนะเชลซีนะที่ตั้งกำแพงมานะครับอยู่ที่ 1.00 นะเปิดบ้านต้อนรับทางด้าน เวสต์แฮมนะครับจาก Head to Head ในการพบปะกันและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้นะจะดูดีไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านเชลซีนะฮะซะมากกว่าเลยนะครับส่วนทางด้านตลาดเองนะครับที่เปิดมาอยู่ที่ 1.00 นะครับ rate ก็ให้แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านนะครับและทางด้าน1คูณ2ครับหรือว่าตามผู้เสมอที่เปิดมาอยู่ที่ 4.25 rate ตรงนี้ก็ให้แข็งตึงไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างทางด้านเชลซีเช่นเดียวกันนะครับและในค่ำคืนนี้นะครับกำแพงนะครับที่ตั้งมาอยู่ที่ 1.00 นะพี่หลอคิดว่านะครับเจ้าบ้านอย่างทางด้านเชลซีนะครับได้เปรียบทั้งหมดเลยนะครับและได้เปรียบทั้งสนามนะครับและกองเชียร์ด้วยนะครับสำหรับการเล่นในบ้านนะครับและเชลซีนะสามารถทะลุผ่านกำแพงที่ 1.00 นะครับตรงนี้ไปได้นะครับและยังเก็บ3แต้มไปได้และยังทำประตูนะครับอย่างทางด้านเวสต์แฮมได้นะครับที่3ประตูต่อ1นะครับและสำหรับนะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทั้ง4คู่นี้นะครับหลอนะครับก็ได้วิเคราะห์นะครับจบลงแล้วนะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่คิดเห็นอย่างไรนะครับหรือคิดเห็นนะครับแตกต่างอย่างไรก็สามารถนะคอมเมนต์ที่ใต้ช่อง YouTube กันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกิจกรรมท้าทายผลสกอร์กันด้วยนะครับที่เป็นคู่พระเอกของเรานะครับที่เป็นคู่ระหว่างทางด้านนะครับลิเวอร์พูลนะครับพบกับทางด้านนะครับนิวคาสเซิลนะว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่นะครับหากพี่ๆท่านผู้ชมท่านใดนะครับสนใจอยากเข้าร่วมสนุกหรืออยากเข้าร่วมทำกิจกรรมผลสกอร์คู่นี้นะครับกติกาง่ายๆเลยนะครับก็เพียงนะครับคอมเมนต์นะครับที่ใต้ช่อง YouTube นะครับแล้วก็แคปคำตอบนะครับส่งคำตอบมานะครับที่ครอบครัวของพี่หลอนะครับหรือว่าบ้านหลังคาเขียวนั่นเองนะครับก็มาตามลายน้ำที่วิ่งอยู่บนหน้าจอกันได้เลยนะครับที่ @PL นะครับ169นะครับเข้ามาแล้วนะครับยังจะได้บทสรุปนะครับของสำหรับคู่พระเอกคู่นี้กันไปอีกด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับพี่หลอนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้รับชมทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับจนจบคลิปนะหลอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเปิดการแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้ผิดพลาดในการฟังคลิปวิเคราะห์นะครับของหลอติวบอลในวันถัดไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับหลอก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับก็กราบสวัสดีครับ